คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะ ออปชั่นครบครันนะคะ เป็นรถแนวสไตล์ผู้บริหารเนาะ คันนี้ค่ะเป็นรถบ้านขับมือเดียวค่ะ พี่ๆคะได้สีขาวมาตัวนี้เป็น สองจุดห้า sport และเป็นโฉม Minor Change ด้วย ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โลได้สีขาวมา การันตีสภาพเดิมเลยค่ะ ใครสนใจ Toyota Camry สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคลิปนี้ น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถเก๋งขนาดใหญ่ ออปชั่นครบคันนี้เป็นรถบ้านขับมือเดียวค่ะ พี่ๆค่ะ การันตีสภาพเดิม หากนำรถออกไปเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน คันนี้เป็น Toyota Camry โฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตัวนี้ สองจุดห้า เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล เป็นรถบ้านขับมือเดียวได้สีขาวมา เดี๋ยวน้ำมันจะพาไปรับชมรอบๆคันกันค่ะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหา Camry กำลังตัดสินใจอยู่จะเอารุ่นไหนดีนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวจะพารับชมรอบๆคัน ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น ออกห้างป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านสี่ ล้านสี่กว่าๆ ล้านสี่แสน หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหรือเปล่าอยู่ประมาณนี้นะคะ พี่ๆคะ ตัวนี้นะคะเป็นมือสองนะนะคะ เป็นรถบ้านขับมือเดียวไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ผ่อนยาวๆ ได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ แล้วก็เรทผ่อนตลอดอายุสัญญากู้เลยก็คือไม่มีเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อน คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ ระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ไฟสูงต่ำนะคะ ก็เป็นเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ แล้วตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า พร้อมกับในส่วนของ Minor Change ค่ะนะคะ ได้โครเมียมนะคะ กระจังหน้าเข้ามาค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้กระจังหน้าโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ กระจังหน้าด้านล่างนะ ตัวช่องดักลมก็ได้เป็นสีดำ โฉม Minor Change ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และคันนี้นะเจ้าของเดิมนะ รู้สึกว่ามีการตกแต่งมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวพาดูฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงนะคะนี่ค่ะ สันเหลี่ยมโคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใครที่แบบว่ากำลังออมองหาคันสีขาวอยู่คันนี้น่าใช้เลยนะคะ น่าตัดสินใจเลยค่ะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและรุ่นนี้นะ เจ้าของเดิมตกแต่งมานะ เพราะว่าแม็กเนี่ยไม่ได้แม็กเดิมของรุ่นเขานะ แม็กรุ่นนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ แต่ว่าจะเป็นสีเงิน แต่อันเนี้ยเขาน่าจะใส่ตัว สองจุดห้า พรีเมียมเข้ามานะ ตัวนี้แม็กเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมจากโรงงานตัวนี้ เอ๊ะจะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว แต่คันนี้เขาใส่ สิบแปด นิ้วเข้ามา อันนี้นะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นตัว Michelin นะคะ เป็นปีเดียวกับตัวรถนั่นแหละ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสามห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคันนี้เอ่อ แม็กไม่ได้เป็นของเดิมของตัวรถนะ นี่เจ้าของเดิมน่าจะแบบว่าใส่ตัวพรีเมียมมาเลยนะนะคะ ก็ดูเป็นแบบว่าสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะ และตรงนี้ก็มีการตกแต่งด้านข้างเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ เอ่อ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้ก็ลดการ เอ่อ เกาะของหยดน้ำด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวหนึ่งให้ดู แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอบนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่เห็นไหม เพิ่มความหรูหราค่ะ รถ Camry นะคะ สไตล์ Camry เป็นรถแบบว่าแนว แนวตลาดกลุ่มบนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีในส่วนของนี่เห็นไหม จะเป็นตัว Blind Spot Monitor เวลามีรถ เอ่อ ผ่านขับผ่านนะคะ ก็จะมีเตือนนะคะ มีไฟสีส้มเตือนด้วยนะคะ ให้ดูด้านข้าง การันตีสภาพเดิมเลยค่ะพี่ๆขา เดี๋ยวคันนี้น่าจะปรับสภาพเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่มาเหมือนกันยังมีป้ายติดรถเข้าใหม่มาอยู่เลยนะคะอ่ะที่เปิดด้านนอกค่ะ ได้เป็นสีเงินนะคะ เพิ่มความหรูหรา ขอบกระจกนะคะ คิ้วขอบกระจกนะคะ เป็นเอ่อโครเมียมนะคะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน แล้วก็รวมไปถึงที่เปิดรถด้านนอกก็ได้เป็นโครเมียมด้วย มาค่ะ เปิดประตูมาดูด้านในกัน ตัวน็อตต่างๆนะคะ พี่ๆขาการันตีสภาพเดิมเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแผงประตูได้เป็นสีดำตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ และตรงนี้ก็เจ้าของเดิมก็ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะคะ และตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลนะคะ พี่ๆขาเนี่ยค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขอบประตูค่ะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะ มั่นใจและไว้ใจในส่วนของเพชรยนต์ได้เลยพี่ๆคะตัวนี้นะคะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีดำตัดกับวัสดุสีเงินนะคะ พี่ๆคะเดินตะเข็บได้สีน้ำตาลเป็นสีดำเอ่อสีดำน้ำตาลนะคะ เบาะค่ะเป็นเอ่อดำดำด้านนะคะ พี่ๆคะตรงนี้ก็มีสีน้ำตาลค่ะนะคะ ก็สัมผัสแบบ soft touch ค่ะนะคะ มีช่องระบายมีช่องระบายนะคะเผื่ออาจจะเป็นระบายความร้อนนะ เพราะว่าเบาะหนังเนี่ยข้อดีของเขาเขาทำความสะอาดง่าย แต่ว่าเวลาตากแดดอาจจะแบบว่าอมความร้อนนิดนึง แต่ตัวนี้ก็มีช่องระบายนะคะให้แบบว่าไม่ได้อมความร้อนเยอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งด้านข้าง คนขับอ่ะด้านหน้าฝั่งเนี้ยเบาะเนี้ยนะคะปรับไฟฟ้าสี่ระดับส่วนเบาะฝั่งคนขับนะคะถึงแปดระดับด้วยกันนะแล้วตรงนี้ก็มีในส่วนของตัว scuff plate นะคะก็คือตัวกันรอยนั่นเองนะคะ ตรงนี้ อ่ะมาดูในส่วนของแผ่นเพจค่ะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ให้ดูอยู่ครบชัดเจนตัวน็อตต่างๆนะคะ พี่ๆคะการันตีสภาพเดิมเลยภายในเดิมสวยค่ะไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล คันนี้ในเล่มเป็นคุณผู้ชายนะคะ เป็นชื่อผู้ชายกระจกเดิมรอบคันค่ะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless Entry ด้วยนะคะอ่ะแล้วมาดูด้านหลังตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นรถเข้าใหม่ละค่ะพี่ๆขาน้ำหนึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นคิ้วขอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะตรงนี้ อ่ะมาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะคันนี้นะเป็นเอ่อเบาะ หนังสีดำนะคะ คือทั้งหมดเลยมีแอร์ด้านหลังด้วยตัวนี้นะคะแอร์แยกอิสระซ้ายกับขวาเท่านั้นนะนะคะ แล้วก็นอกจากแอร์ด้านหลังตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของนี่ อ่า ยู เอส บี ด้วยนะคะ ยู เอส บี อ่ะมาดูในส่วนของตัวน็อตตรงนี้กันบ้างดีกว่า พี่ๆขาใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นม่าน ม่านบังแดดนะคะ เป็นแบบแมนนวลซ้ายขวานะคะ แต่ว่าส่วนด้านหลังจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นแบบไฟฟ้าม่านด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้า ส่วนม่านด้านข้างนะคะ จะเป็นอัตโนมือนะคะ นี่ก็คือแบบยกขึ้นมาแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวด้านในนะ เกี่ยวด้านใน อย่างนี้นะคะ อ่ะ ก็ด้านข้างก็มีม่านนะคะ ซ้ายขวาเลยค่ะพี่ๆค่ะ ซ้ายขวา อ่ะ นี่ มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้นะ ประตูคันนี้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกันนะคะ ม่านด้านข้างนะคะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ห้า หก แล้วก็มีเข่าด้วยนะคะ เจ็ด อ่ะ มาดูล้อด้านหลังมาดีกว่า ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ดิสเบรกด้านหน้ามีช่องระบายความร้อนด้วยนะคะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะนะคะ อ่า อันนี้เป็นแม็กของแม็กพรีเมียมนะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ออกจากป้ายแดงมาเลยแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่ๆคะ ส่วนด้านท้ายนะ นี่ให้ดูด้านท้าย อ่า คันนี้นี่เจ้าของเดิมน่ะมีการติด ในส่วนของตัวนี้ด้วย เหมือนเป็นตัวกันกันกระแทกหรือเปล่า แล้วก็อันนี้นะคะ ก็มีระบบไล่ฝ้านะคะ ไฟ กระจกด้านหลังตาโตโยต้านะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีลวดลายอะไรตรงนี้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ไฟท้ายเดิมสวยเลยพี่ๆค่ะ มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์กะระยะหรือว่าเซ็นเซอร์ถอยนั่นเองนะคะ เวลาถอยก็จะมีเซ็นเซอร์ทำงานเนาะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็เป็นคิ้วขอบโครเมียมค่ะ ตัวนี้ได้ท่อไอเสียคู่มานะ ได้ท่อไอเสียคู่มาเลย อันนี้ก็คือมาเดิมมาจากโรงงานค่ะพี่ๆค่ะ ให้ดูช่วงด้านล่าง สนใจยังไงก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย นี่ค่ะ คันนี้มีกล้องมองหลังให้ อ่ะ มาดูด้านด้านหลังอันดีกว่า ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระของ Camry กว้างอยู่แล้วนะคะ กว้างอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ให้ดูด้านหลัง อ่า ตัวรอยเมคอัพต่างๆ คันนี้เป็นรถบ้านขับมือเดียวนะคะ ในเล่มน้ำหนึ่งทำการบ้านมาแล้ว เป็นในเล่มเป็นชื่อผู้ชายขับมือเดียวค่ะ อ่ะเนี่ยค่ะ ก็ แม่แรงนี่แม่แรง แล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็มียางอะไหล่นะคะ มียางอะไหล่ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือด้านข้าง สนใจยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย อ่ะมาดูในส่วนของตัว ซีลซิลิโคนไฟด้านท้ายนะคะ ไฟด้านท้ายไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน พี่ๆค่ะคันนี้ในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราการันตีเลยนะคะคันนี้สภาพเดิมสวยมากๆเลยนะคะนี่ให้ดูด้านข้างด้านหลัง สนใจยังไงก็คือทักหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ ช่องตรงนั้นก็คือเป็นช่องที่ถ้าเราเอาตรงเบาะที่เท้าแขนออกนะคะ ก็คือสามารถเอื้อมมือเข้าไปห้องผู้โดยสารด้านหลังได้เลยนะ ถ้าเราอยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถเอื้อมมือมาหยิบของใกล้ๆได้นะ ก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ค่ะพี่คะมาลองขับได้เลยนะคะ หรือว่าในเรื่องของเครดิตก็อย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามได้ คันนี้อขอรายรับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ขึ้นละกัน เพราะว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่าตีไป หมื่นหกพันสองร้อย ละกัน เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ แต่ถ้าจะดาวขั้นต่ำพี่คะ สองสามหมื่นดาวได้ ดาวมากกว่านี้ค่างวดก็จะถูกลงนะคะ ตัวนี้เอ่ออยู่ที่เครดิตของผู้กู้นะในเรื่องของฟรีดาวนะคะหนึ่งอาชีพค่ะ รายได้พอไหม รายได้ขอ สามหมื่นสองพัน ขึ้นไป ถ้าไม่ถึงนะคะก็ต้องหาคนกู้ร่วม แล้วก็อาชีพก็สามารถออกได้ทุกอาชีพ แต่ขออาชีพที่มีเอกสารชัดเจนนิดนึง เวลาเราจัดไฟแนนซ์เขาจะขอเอกสารถูกต้องไหมคะ ขอเอกสารแน่นนิดนึงค่ะพี่ขาอ่ะนี่ค่ะให้ดูดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้ก็มี อ่ะมีแบบตัวกันกระแทก อันนี้เขาใส่เบ้าเบ้ามา น่าจะเป็นแบบของเจ้าของเดิมค่ะพี่ๆขาแล้วก็ตรงนี้อ่ะมีตัวแบบกันกระแทกมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะพี่ๆขามาดูด้านหลังกันค่ะ นี่กระเป๋าใส่เอกสารก็มีทั้งสองเบาะเลยนะคะ มีทั้งสองเบาะเลย เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ Toyota Camry สองจุดห้า เครื่อง สองพันห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ รองรับน้ำมันสูงสุดก็คือ อี แปดห้า นะ รองรับน้ำมันสูงสุดคือ อี แปดห้า น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละนะคะ น้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ น้ำมันอยู่ฝั่งด้านซ้าย อ่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ มาดูในส่วนของประตูอีกสักนิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงประตูสีดำเนี่ยค่ะ ก็จะมี อ่า ม่านที่เป็นม่านบังแดดซ้ายขวาเป็นแบบแมนนวลนะ แต่ว่าด้านหลังจะเป็นไฟฟ้านะคะ อ่ะมาดูในส่วนของภายในของห้อง คนขับกันบ้าง ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัวดันหลังไฟฟ้าด้วยนะคะพี่ๆค่ะ กดดันหลังตรงนี้ ตรงนี้มันจะพองขึ้นมาเนี่ยค่ะ ดันหลังหุบเข้าหุบออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับธรรมดาค่ะ ปรับถอยหลังเดินหน้านะคะ ยกสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เอนหลังนะคะเอนหลัง เอนหลัง อ่าปรับสูงขึ้นเดินหน้า พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็อ่าด้านขวานะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ตรงนี้อ่าเป็น เจ็ด นิ้วนะคะ ตรงนี้ แปด นิ้ว พี่ๆขาเหยียบเบรกกดปุ่ม start นิดหนึ่ง ตัวนี้ได้เป็นปุ่ม push start อันนี้เปิดท้ายนะคะ เปิดท้าย ถังน้ำมันนะคะ เปิดท้าย การลื่นไถลนะคะ แล้วก็อันนี้คือเปิดดูห้องเครื่องด้านหน้า นี่ค่ะ ให้ดูแบบตัวน็อตต่างๆ กระจกมองข้าง พับปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ อ่า นี่ค่ะที่เปิดด้านใน แล้วก็ตัวนี้มีตัว wireless charge นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ ต้องเป็นโทรศัพท์ที่รองรับกับตัว wireless charge นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด speed แปด speed เชียว แล้วก็มี sequential shift นะคะ ก็คือเป็นตัวแบบเร่ง เร่งความเร็วได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็อ่าสามารถเปลี่ยนเกียร์นะคะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้เล่นเล่นเล่นเกียร์ตรงนี้ได้ แล้วก็คันนี้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำสองช่องนะคะอ่าเบรกมือไฟฟ้ามีแบบเบรกโฮด้วยนะคะแอร์นะคะแยกอิสระซ้ายขวาค่ะแคมรี่เนาะซ้ายหนาวปรับร้อนได้ ขวาร้อนปรับหนาวได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเดี๋ยวนะ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เครดิตดีจัดยอดเต็มก็ดันฟรีดาวน์ได้ไปเลยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มี ยู เอส บี ด้วยนะคะ ยู เอส บี อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง เอ ก็ถือว่าก็ชาร์จก็เร็วอยู่นะคะ คอนโซลด้านหน้าพี่ๆขาแคมรี่เป็นรถแบบว่าหรูหราอยู่แล้วนะคะ เป็นแบบรถสไตล์ผู้บริหารสไตล์แบบว่าเจ้าของกิจการนะคะ นี่แบบคนดูแบบดูมีภูมิฐานนะ เพราะว่าออปชันเขาให้มาครบพี่ๆคะนี่อะช่องกลางตรงนี้นะคะ เป็นเบาะหนังบุด้วยหนังเปิดเข้ามาค่ะ นี่ก็มีช่องนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ของอเนกประสงค์ก็มีช่องด้านในซ่อนไว้อีก สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยค่ะพี่ๆคะก็มีลูกเล่นต่างๆนะคะ เนี่ยเมนูต่างๆพี่ๆคะเรากดเลือกเล่นแบบเมนูต่างๆได้นะคะ มีองค์มีแอปเอ่อตัวกระจกมองหลังนะคะ ก็เป็นแบบออโต้นะคะ กระจกมองหลังเป็นแบบออโต้อ่ามีไฟด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็ที่ใส่แว่นตา ไฟนะคะ อ่านแผนที่ด้านหน้า แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ได้อยู่ตรงกลางน่าจะอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ จะอยู่ตรงใกล้ๆกับ เบาะผู้โดยสารเลย แล้วก็ตรงนี้ก็แบบเพดานก็แบบ มีลูกเล่นนะคะ ที่บังแดดอันนี้ยังมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่เลย มีกระจกนะคะ มีกระจก เปิดกระจกปุ๊บไฟเปิด อ่ะนะคะ มีกระจก ก็ยังดูแบบยังสภาพยังแบบไม่ช้ำเลยค่ะพี่ขาสนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะ พาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ขาคันนี้ ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นหก หมื่นหกพันสองร้อย ประมาณนี้ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้เมื่อกี้น้ำหนึ่งเปิด เผลอไปกดถัง อ่ะเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยรองรับน้ำมันสูงสุดนะคะ เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า นี่ค่ะ สภาพ ตัวรถ เดี๋ยวเขาขัดทำความสะอาดอีกทีนึง นี่เจ้าของเดิมอย่างที่บอกค่ะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมแล้วเนาะนะคะ ใส่แต่งมานิดนึงนะคะ คันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า เป็นตัวสปอร์ต เป็นตัวเริ่มต้น ออกห้างป้ายแดงประมาณล้านสาม ประมาณนี้ อ่ะ ค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ก็มีโช้ค อ่า ก็แบบเปิดง่ายๆเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็เปิดได้ง่ายๆ ตัวนี้นะคะ ก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ ให้ดู รอยเมคอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน นี่ สนใจไงทักเข้ามาได้เลยนะ นี่ค่ะ ให้ดูแบบ พวกตัวน็อตต่างๆ เนี่ยค่ะ เบ้าโช้ค โตโยต้า ตรงนี้ก็เป็นตาสัญลักษณ์ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานไฟแบบ แอล อี ดี ไฟ daytime อะไรนี่แหละ แอล อี ดี ไม่มีชนหนักถึงแบบป้องคานด้านหน้าแน่นอน เฉี่ยวชนบ้างเล็กน้อยมีเป็นธรรมดาค่ะพี่ขารถยนต์มือสองเนาะ หินกระเด็นโดนเป็นธรรมดาค่ะนะคะ เอ่อ มีรอยขีดข่วนวิ่งผ่านต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ กิ่งก้านใบขูดนิดนึงก็เป็นรอยแล้ว แต่ว่าตรงนี้เราขัดเราเก็บงานปรับสภาพให้ ภาษีพรบเราก็มีการต่อให้ก่อนปล่อยเราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ มี warranty หลังการขายให้ค่ะนะคะ ดูแลให้ออกไปแล้วไม่แบบไม่ไปไหนไปรับนะ เราดูแลให้ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินฟรีให้ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พี่ๆค่ะ มีในส่วนของตัวประกันเอ่อตัวเครื่องเกียร์ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ๆคะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ พี่ๆคะ กับตัว Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นนะคะ ออกห้างป้ายแดงล้านสามกว่าเลยนะ ตัวนี้เหลือเพียงแค่ เก้าแสนสาม สามหมื่นเก้าพัน ขับมือเดียวใช้งานมือเดียวค่ะในเล่มพี่ได้การใช้งานพี่ได้เป็นมือสองแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล ผ่อนเริ่มต้นเอ่อ หมื่นหก หมื่นหกพันสองร้อย ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน ขึ้นละกันนะคะ จะได้ไม่ตึงไปนะคะพี่ๆขาถ้ารายได้ไม่พอต้องหาคนกู้ร่วมนะคะ เอกสารขอให้ครบชัดเจน จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถสไลด์ ถ้าใครไม่สามารถเข้ามาดูแอดไลน์น้ำหนึ่งได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปให้ดูนะคะ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ